เป็นไปตามการคาดหมายนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพลาดได้ตัวติโมแวร์เนอร์นะครับล่าสุดครับเจ้าตัวย้ายไปอยู่กับท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรไปดูกันเลยครับ เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับก็ได้มีการรายงานข่าวนะครับจากผู้สื่อข่าวอย่างเดวิดออนสตีนของ The Athletic ยู เค นะครับรวมไปถึงฟาบริซิโอโรมาโน่ด้วยนะครับทั้งสองผู้สื่อข่าวที่น่าเชื่อถือสองคนนี้นะครับมีรายงานตรงกันนะครับว่าในเวลานี้นะครับท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับประสบความสำเร็จแล้วนะครับในการตกลงยืมตัวติโมแวร์เนอร์มาจากทาง อาร์ บี ไลป์ซิกนะครับโดยกองหน้าวัย ยี่สิบเจ็ด ปีคนนี้นะครับมีการพ่วงออปชั่นในการซื้อขาดด้วยนะครับโดยราคาในการซื้อขาดนะครับของการทำสัญญาในครั้งนี้อยู่ที่ สิบห้าถึงยี่สิบ ล้านยูโรเท่านั้นเองครับถือเป็นค่าตัวที่โคตรถูกเลยครับสำหรับกองหน้าอย่างติโมแวร์เนอร์ครับ สำหรับในตัวนักเตะนะครับคาดการณ์ว่าน่าจะมีการบินมาตรวจร่างกายในวันนี้เลยครับก็น่าจะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับก็การันตีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับว่าในเวลานี้นะครับติโมแวร์เนอร์แต่ย้ายมาอยู่กับท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับแทนที่ของซอนฮึงมินที่จะต้องมาลงรับใช้ศึกฟุตบอลเอเชียนคัพแล้วครับในช่วงของต้นเดือนมกราคมนี้ครับ หลังจากนี้นะครับก็ต้องมารอดูผลงานของท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับแล้วก็ทางติโมแวร์เนอร์นะครับการไม่มีซอนฮึงมินนะครับก็คาดการณ์ว่าในเวลานี้นะครับทางสเปอร์นะครับก็จะมีการให้ติโมแวร์เนอร์นะครับน่าจะเล่นเป็นปีกซ้ายนะครับหน้าเป้าจะเป็นริชาร์ลิสันปีกขวาก็จะเป็นทางเดยันคูรูเซฟกี้นะครับก็ต้องมารอดูกันแล้วครับว่าผลงานของติโมแวร์เนอร์การกลับมาเล่นพรีเมียร์ลีกในรอบนี้จะสามารถกู้ศรัทธาของตัวเองกลับคืนมาได้หรือเปล่านะครับหลังจากที่รอบแรกไม่ประสบความสำเร็จกับเชลซีนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับแฟนๆของไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์ด้วยนะครับที่ได้ทางติโมแวร์เนอร์ไปนะครับถึงแม้ว่าเจ้าตัวผลงานฤดูกาลนี้อาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นักนะครับผลงานอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่กับเชลซีในการเล่นรอบแรกก่อนหน้านี้แต่อย่างไรก็ตามนะครับผมก็เชื่อก็เป็นนักเตะที่ยังคงมีคุณภาพอยู่แหละครับสำหรับทางติโมแวร์เนอร์นะครับเชื่อว่าถ้าเกิดประคบประหงมให้ดีๆปั้นให้ดีๆครับอยู่ในมือของอังเก้ก็มีโอกาสเหมือนกันนะครับที่เจ้าตัวจะกลับมายิงประตูได้เปรี้ยงปร้างอีกครั้งหนึ่งแหละครับ และเพื่อนๆนะครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับที่ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับไม่ได้ตัวติโมแวร์เนอร์ไปร่วมทีมในครั้งนี้นะครับแล้วก็คิดว่าทางติโมแวร์เนอร์จะประสบความสำเร็จกับการลงเล่นกับทางท็อตแนมฮอตสเปอร์ไหมครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยได้เลยนะครับดูคลิปจบแล้วนะครับอย่าลืมตั้งเป็นรายการโปรดกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะ สุดท้ายก็ฝากทุกคนไว้ด้วยแล้วกันนะครับใครอยากจะเป็นเจ้าของรถยนต์ Suzuki Swift จี แอล Next นะครับ Next to the Edge ขับสนุกเต็มขั้นเร้าใจเกินพิกัดนะครับง่ายนิดเดียวนะครับตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษที่คุณจะพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงครับหากสนใจครับเข้าไปได้เลยครับที่ ดับเบิลยู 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 ครับ ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ครับหรือว่าใครอยากจะขับรถคันนี้ด้วยตัวของตัวเองครับไปสัมผัสประสบการณ์การขับได้เลยนะครับที่โชว์รูม Suzuki ทุกสาขาทั่วประเทศไทยยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับกับรถยนต์คุณภาพอย่าง Suzuki ครับ